มาครับเปิดของรางวัลเอ่อฟักแชมป์นะครับในสัปดาห์ของลาลิก้านะครับแดงเนาะวันนี้นะครับสิบ win ครั้งแรกเลยนะช่วงของเอ่อ Team of the Season นะครับ Sean Best นี่จะเข้าช่วง Team of the Season มานะตั้งแต่เข้าช่วง Team of the Season ของภาคนี้นะไม่นับภาคอื่นนะครับแปด win เก้า win เอ่อหก win ก็เคยมีแล้วอะนะครับ <laughs> แล้วก็แบบได้เอ่อไอ้เจ้านิโก้มาด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับอือฮึโอเคนะครับ คือสิบ win อ่ะมันจะให้แบบนิโก้วิลเลียมนะครับน้องชายของอินากี้นะครับสิบ win ครับมีอะไรบ้างวันนี้เลือกสองจากสี่นะแปดสิบห้าบวกนะครับสอง item มีเลือกหนึ่งจากสามนะเก้าสิบสามบวกเอ่อลาลิก้านะครับแล้วก็มีเอ่อรียิงด้วยนะครับเนี่ยในช่องแชทบอกว่ารอคุณจูนนะครับรอชมช่วงนี้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไม่นานเกินรอเลยครับแล้วก็นี่ครับมีเอ่อเป็นแยกมาด้วยนะครับเป็นแพ็คก็คือลาลิก้านะครับบวกเอ่อลีกหญิงด้วยนะครับรวมลีกหญิงไปด้วย และมีหนึ่งแพ็คนะครับลาลิก้าเอ่อรวมลีกหญิงนะครับพรีเมียมอันนี้เหมือนจะเป็นแบบสาม item ใช่ไหมนะครับหนึ่งแพ็คสาม item โอเค อืมแปดสิบห้าคูณสิบด้วยนะครับยังคงอยู่กับเราแต่สิบ win เนี่ยมันจะได้เป็นแปดสิบสามคูณยี่สิบใช่ไหมเพราะถ้าเก้า win เนี่ยรู้สึกจะยี่สิบไม่ใช่สิแปดสิบสองคูณยี่สิบใช่ไหมนะครับ และมีแปดสิบแปดบวกคูณสองนะครับนี่ครับโกปีเยอร์ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ โอเค อ่ะไปครับ ไปดีหลักจบสิบสอง win นะ โอ้โหอย่าว่าแต่สิบสอง win เลยครับสิบ win ก็นิ้วแทบล็อกนะครับนี่ดีที่แบบผมแยกวันเล่นอ่ะผมไม่ได้เล่นจบภายในวันเสาร์นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับอือ โอเคเดี๋ยวเรามีอันนี้ด้วยนะครับอ่าซีซั่นเจ็ดนะครับ Weekly Play อันนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเปิดภายในคลิปคลิปนี้ไปเลยนะครับอืมอ่ะรับไปนะครับ แต่ก็ต้องเปิดพวก Player Pick ก่อนแล้วนะนะครับพวกนี้นี่ นี่เท่ากับว่าเราได้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะสำหรับการันตีลาลิก้านะครับรวมลีกหญิงเหมือนกันนะครับ untrade โอเคนะครับเก้าสิบสามบวกนะ คูณห้านะครับอือฮึ Team of the Season ไม่รู้ว่าแบบ rate ดีอย่างอ่ะเอ่อของชาวบ้านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน เอ่ออันนี้อ่านี่ไงสิบ win นะครับคือสัปดาห์นี้อันที่จริงเราควรจะได้อันนี้ด้วยนะครับแต่แม่งแบบเหมือนโดนแกงยังไงไม่รู้นะ Sean Best นะครับ <laughs> ฟักแชมป์ของ Sean Best มีแค่หน่วงกากอย่างเดียวนะแต่แบบไอ้เรื่องหลุดเนี่ยนะครับเกิดขึ้นน้อยมากนะครับเกิดขึ้นน้อยมากแต่มึงมันหลุดเอาสัปดาห์ที่แบบเราต้องการสิบห้าเกมนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เก็บไปนะครับ นี่ ได้ตีซอนเก้าหกเหรอ โอ้โห ตีซอนเก้าหก คือดีกว่า Team of the Season หลายๆตัวเลยนะ ยินดีด้วยนะครับ ที่เอ่ออาตีซอนนะครับ อาตีซอนยูโรป้า ดูเนี่ยเนี่ยดูในช่องแชททุกคน ได้กันแต่ละตัวครับ แล้วเราในคลิปคลิปนี้นะ มันต้องมีอะไรที่แบบปังๆแบบนี้ไหมนะครับ อ่ะรับไปนะครับ ยังไงก็ต้องเปิด Player Pick ก่อนอยู่แล้วนะครับ สี่สิบห้า ประตูนี่ผมเปิดไปแล้วนะครับ อ่านี่ไงนิโก้วิลเลียมนะครับ สี่สิบห้า ประตูนี่ผมเปิดไปแล้วนะ อือเดี๋ยวเอาไว้แบบลงย้อนหลังนะครับ นี่ครับน้องชายวิลเลียม เสียดายนะที่มันไม่มีแบบไอ้ยิงเรียดทองนะ ยิงเรียดทองเนี่ยเพราะ Impact เอ่อเหนือกว่าไอ้ปั่นทองอีกมั้งนะครับ ช่วงนี้ครับ อืม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ น้องชายวิลเลียม เก็บไป เอ่อ เริ่มจาก <laughs> อันนี้ไปก่อนนะครับ ค่าเวลาครับ แปดสิบเอ็ด ทีราชองครับ <laughs> โอ้โห สมแล้วนะครับที่แบบเราต้องกดเอ่อสคริปต์นะครับ แล้วก็มีเอนี่ด้วยนะ ผมทำเอนี่เอาไว้นี่ครับ รายวัน เริ่มจากแปดสิบห้าก่อนนะครับ มีถึงห้าใบ อ๋อ มันรวมจากของรายวันที่แบบผมทำทิ้งเอาไว้ด้วยนะ อันนี้เลือกสองเลยนะ เลือกสองจากสี่นะครับ ตีราชองครับโกเบล โอเดกา โอเดกาดกับโคเบลนะครับ แต่ช่องแชทบอก มีสอง ไอ ดี เป็นมือปืน <laughs> มือปืนนี่ผมต้องแบบขอคารวะฮ่องเต้อย่างงี้นะ ไอเรานี่ ไอ ดี เดียวก็จะบ้าเลยนะครับ <laughs> เออบางคนที่เล่นสอง ไอ ดี นะครับ ต้องคารวะฮ่องเต้จริงๆอ่ะทีละช่องไปครับ เอ่อแปดสิบแปดแบบแปดสิบห้าบวกที่จริงใจจริงๆนะครับ นี่ครับแปดสิบแปดหนึ่งแปดสิบหกหนึ่งแปดสิบห้าบวกที่จริงใจอ่ะเหลืออีกสามนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงไฮไลท์แล้วทุกคนครับ อือฮึไปครับทีละช่องครับ ทีละช่องครับ อันนี้เลือกได้แค่หนึ่งแล้วนะ อ่ารอนมานะครับ อันนี้ถือว่าเราได้แบบไงแบบเอาไปหมุนไงนะครับ เฮ้ยไม่ อันนี้เลือกสองเหมือนกันนะครับ เลือกสองเหมือนกันนี่ครับ อันนี้เราถือว่าเราได้เอาไปหมุนไงนะครับ อืม มองในแง่ดีป่ะ เลือกสองทั้งหมดแหละนะครับ เออ เลือกสองทั้งหมดแหละที่เหลือนะครับ ไปครับ ทีไรช่องครับ โอ้โห เดกาดมาอีกแล้วนะครับ ฆ่าไม่ตายจริงๆนะครับ โอเค เอ่อ เอาแล้วครับ ส่งท้าย แปดสิบห้า ครับ คือมีแสงมาแค่ตัวเดียวก็คือหล่อนนะครับ <laughs> คุณ พี ที กด Subscribe ขอบคุณนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนครับ ใครยังไม่ได้กด นี่ครับ หล่อนมิสนะครับ อ่ะ แชมป์ยูฟ่าแบบหลีกหญิงใช่ไหม โอ้โหแปดสิบห้าของเราผ่านไปอย่างรวดเร็วมีแสงแค่ตัวเดียวนะครับ กูจะบ้า เอาละครับทุกคน ไฮไลท์ครับอ่ะ trade in ก่อนครับ trade in เหลือแค่หนึ่งนะครับ ทีละช่องครับ รอนไบร เอ่อแม่งเลือกใครก็ช้ำพอกันนะครับ โอเค เลือกใครก็ช้ำพอกัน เอ่อ ก็ต้องเริ่มจากก็เหมือนกันอ่ะมันมันเหมือนกันทุกทุกแบบไงแบบทุก player pick เลยที่เหลือนะครับ อ่ะจากซ้ายไปก่อนนะครับ <laughs> ในช่องแบบในช่องแชทแบบสาธุแล้วนะครับตอนนี้ครับไปครับ สาธุ ทีระช่องครับ is go อาวาเรสโอ้โหอาวาเรสนี่ <tsk> ผมแบบได้แล้วได้อีกนะ โอ้โห choice นี้มันก็ต้องแบบ rate แหละนะครับอืม อัมมาเด้เหรออ่านแบบนี้ไหมทุกคนครับ <laughs> หลอนอัมมาเด้ครับวิ่งเยอะอยู่นะหลอนวิ่งเยอะนะเรียกแบบห้าห้าวิ่ง control finishing ดีนะครับ โอ้โหช่อง scoring นี่มีครบเลยอะทุกคน แบ่งเป็นทองนี่สองนะครับ โอเคหลอนอัมมาเด้นะครับ การ์ดแดงเนี่ยก็เก็บไว้เถอะนะครับเดี๋ยวช่วงอาทิช่วง ultimate เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีแน่ๆนะครับแบบให้ย่อยการ์ดแดงโดยเฉพาะนะครับ อ่ะเริ่มจากขวาบ้างนะครับแม่งแบบแป๊บๆเหลืออีกสาม player pick แล้วนะครับ <laughs> ทีระยองครับ เรวี่มาอีกแล้วนะครับ โอ้โหกริสมันมาซ้ำนะอันที่จริงอะกริสมันเนี่ยโอเคเพราะว่ามันเป็นตัวที่ดีสุดแล้วนะครับใช่ไหม ในใน แบบไงแบบตัวไฮไลท์อะนะครับอืม อ่ะก็ อันนี้ก็ต้องเลือกเลทแหละนะครับอืมเพราะว่าเลือกมาแล้วก็แบบไงแบบไม่ประสบปัญหาอยู่แล้วนะเพราะว่าเรามีแบบการ์ดไฮไลท์อยู่แล้วไงนะครับ เอาตัวที่แบบกูยังไม่มีได้ไหมนะครับ <laughs> มา โทนี่อีโก้มาติเนสอะไรเงี้ยนะครับส่งมาหน่อย โอ้ไกเซโดทุกคนครับอ่าอีโก้มาติเนสนะอย่างน้อยๆครับอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆครับก็คือเอามาก็คือได้ลองหน่อยอ่ะมันวิ่งเก้าสิบเอ็ดเลยนะมันวิ่งเก้าสิบเอ็ดแต่กระแสไม่ค่อยดีหรอ โอ้โห คือไกเซโดเนี่ยถึงแม้จะเป็นตัวที่แบบไงแบบดีสักแค่ไหนนะครับเราก็ไม่เลือกอยู่แล้วนะเพราะเราไม่อินกับตัวยิงนะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้โอ้โหแทบจะทับกันตายอยู่แล้วนะครับอ่ะอีโก้มาติเนสไปนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะทุกคนครับเออดีกว่าแม่งมาตัวซ้ำแบบ <laughs> ทะลึ่งทะลึ่งนะครับปิดท้ายครับ ปิดท้ายครับนี่ครับ ทีไรช่องครับ <laughs> อาสบาเฮ้ยคุณเด้นะครับแล้วก็อิจิโก้มาติเนสอีกแล้วนะครับ โอ้โหคุณเด้นี่ภาคนี้มันแบบ คือที่มันราคาไม่แรงก็เพราะว่าใช่ไหมตัว อีวง อีโวของเราแบบใช้งานได้จริงเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแบบไอ้ตำแหน่งนี้คุณพ่อตุลามันก็ยืนหนึ่งอยู่ด้วยนะกับดุมฟรีนะครับ <laughs> ใช่ไหมมันก็ยืนหนึ่งคู่กับดุมฟรีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอามาลองหน่อยเอามาลองหน่อยเดี๋ยวเอามาลองเป็นเซนเตอร์ไปเลยนะครับเออแต่ว่าแม่งแบบเจอเรื่องปัญหาของส่วนสูงแน่ๆเลยนะครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวอาจจะมี อีโวแจ่มๆก็ได้ไงนะครับเออใช่ไหมนะครับไอ้แบบเพิ่ม physical ไว้โหดกว่านี้ไปอีกอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวยืนคู่แม่งกับไอ้อีโก้มาติเนสนี่แหละนะครับเฮ้ยเราไม่เหล่แบบยาโกอัสบาร์เลยเหรอ เสือเท่าเสือเท่านะครับเด็กเก่าลิเวอร์พูลนะครับ โอ้อันนี้จริงพลังก็ไม่เลวนะแต่ เอ ไอ แหละนะครับ เอ ไอ คงยังไม่แบบใช่ไหมขนาดนั้นนะครับ ตำแหน่งนี้เรามีเยอะแล้วนะครับโอ้โหบิ๊กลงบิ๊กลอมยังไม่ได้ลองเลยเนี่ยนะครับได้มานะ <laughs> อ่าใช่ไหมเดี๋ยวคืนวันศุกร์นี้ก็ตามคาดนะครับว่าไอ้ลิกซาอุแล้วก็ เอ็ม แอล เอส ของเมสซี่อะไรนี้ก็อาจจะมาช่วงอัลติเมทแหละนะครับอืม อ่ะผมว่าถ้า แบบไงแบบอีดิโก้มาติเนสไม่มานะผมว่า แบบกริสมันอะไรเงี้ยนะครับแต่กริสมันมาก็เหมือนกับแตกแหละเพราะว่าเรามีอยู่แล้วใช่ไหมนึกออกไหมทุกคน โอ้ก็ ก็ค่อนมาทางน่าผิดหวังแหละนะครับแต่อย่างน้อยๆก็มีไอ้หมอนี่ไงนะครับอีโก้มาติเนสนะครับ โอเค โหนี่เราแบบแอบหวังโทนี่เลยนะเมื่อกี้นะเอ่อไอ้ choice สุดท้ายที่เราได้เปิดอะนะครับ แต่ก็มันให้แบบชูสกุนเด้มานะครับ คือคุณเด้เนี่ยถึงแม้จะ สี่สี่ นะ dribble ดีขึ้นมาผ่านบอลดีขึ้นมาแต่ยังไงซะมันก็ เล่นได้ไม่อย่างกับในชีวิตความเป็นจริงอยู่แล้วนะครับตัวแบบนี้เนาะมันไปวิ่งหนักตูดแล้วก็แบบใช่ไหมอย่างที่บอกไอ้ยืนหนึ่งอ่ะปัจจุบันนี้มันมีเยอะนะครับ คุณพ่อตูรามและไม่ใช่ยืนหนึ่งอย่างเดียวคือสไตล์เหมือนกันด้วยนะคุณพ่อตูรามดุมฟรีอะไรเงี้ยนะครับอ่ะยังมีแพ็คนะครับยังมีแพ็คครับ จาก season week ของเราใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ อือฮึ ผมก็จะไม่แบบเปิดแพ็คไอ้พวกนี้แบบเพื่อฆ่าเวลาเยอะแยะอะไรมากมายนะเพราะว่าเราก็ยาวๆแล้วแหละนะครับ ใช่ไหมยาวเพียงพอแล้วแหละสำหรับไลฟ์ไลฟ์นี้นะครับ เอ่อ อืมแปดสิบ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่าแบบหลังบ้านนะครับ ก็คือเนี่ยเน้นพวกแบบการันตีนี่แหละนะครับ เพราะเดี๋ยวไอ้ เอส บี ซี Store มันจะเต็มซะด้วยนะครับเราไปฆ่าเวลากับแพ็คอื่น อ่ะเริ่มจากแปดสิบแปดก่อนแล้วกันนะครับแปดสิบแปดคูณสองนะครับอืมอันนี้ผมไม่เปิดนะแปดสิบสามคูณยี่สิบ เออนะครับ จัดไปครับ ตัวหญิงหรือตัวชายตัวชายนะ ซี บี โอ้โหอีโก้มาติเดสอีกแล้วนะครับถึงไม่มาการ์ดแดงแต่มันก็มาตัวนี้อยู่ดีทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ว่ะทุกคนครับ วิเวียนนะครับ <laughs> โอ้โหมากับ เอ่อ อะไรนะ ควรเมสแบบนี้ไหมทุกคนครับ หรือว่าฮุชเมนส์ อ่านโคตรยากเลยว่ะทุกคนครับเดนมาร์ก อืม โอ้โห ก็ไม่ซ้ำอะนะ ถ้าแบบมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวที่แบบบ้าๆบอๆก็เถอะนะครับ <laughs> แพ็คเยอะแยะมากมายนะ วันนี้นะครับ อืม อ่า ยูสมันเหรอ เนี่ยครับ คุณ ฮุยเขาช่วยนะครับในไลฟ์นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้มันมีสามไอเทมไง เราต้องเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ ต้องอันนี้ก่อนแหละนะครับ ขายได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปิดท้ายอันนี้นะครับ เก้าสิบสามบวกคูณห้านะครับ อืม อ่า untrade ก่อนแล้วกันนะครับ ยังมี untrade ก็คือมาจากที่ season week แหละนะครับ เมื่อกี้ untrade ไปก่อนนะครับ การันตี ตัวหญิงนะครับ อาร์ บี จบกันนะครับ ไอ้หล่อนเนี่ยผมก็ค่อนข้างถูกโฉลกกับกับเธอนะ ก็การ Team of the Week อะไรเงี้ยก็ได้เยอะมากนะครับ ชื่ออะไรนะ โอน่าอะไรครับ <laughs> โอน่าแบทเทิลนะครับ โอ้โห โอเค โอเค เก้าสิบห้าเลยนะ โอ้โห ราคาเท่าไหร่ ก็คงจะไม่แบบแรงเวอร์หรอกนะครับ อือฮึ เห็นไหม หกหมื่น ห้าหมื่น เก็บไป แป๊บแป๊บนะครับ ใกล้จะได้เปิด เก้าสิบสาม กันแล้ว เดี๋ยวนะ เริ่มจาก อันนี้ก่อนนะครับ ขายได้ครับ ไปครับ โอ้แม่งแบบมีความสุขเว้ย การันตีเยอะมากนะ <laughs> ซี บี โอ้โห มึงไม่เยอรมนีวะ ก็น่าจะเป็นอีโก้ไหม แล้วก็โอ้ย น่าจะวิเวียนแหละ เออ อีโก้มันแบบ เก้าสิบห้า ก็ใช่ว่าจะแบบออกไปแบบง่ายๆนะ วิเวียนนะครับ ตอนนี้ผมลุ้นโทนี่เลย ใช่ไหม คือแบบประธานปงประธานเป้กูไม่ต้องการอะนะครับ <laughs> คือมาก็ดีแหละนะครับ เออ เดี๋ยวเราจะบอกว่าไม่ต้องการก็ตอแหลเกินไป แต่คือเรามีอยู่แล้วไงนะครับ แบบตีตี้อะไรเงี้ยนะครับ ประธานเป้อีโวของเราก็ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของเราอยู่นะครับ อืม แต่คือเราขอเบื้องต้นแบบง่ายๆก่อนเลยก็คือแบบมึงแบบใช่ไหมนะครับ <laughs> โทนี่อะนะครับ ก็ต้องอันนี้ก่อนแหละนะครับ อืม สามไอเทมครับ อันนี้มันรวมแบบ อันนี้ ไม่มีไฮไลท์นะ แล้วก็ ไม่ได้มี เอ่อ ลีกาโปรตุเกสนะครับ รวมแค่เนี่ยครับ ลาลิก้า แล้วก็ลีกเอฟ ลีกผู้หญิงแหละนะครับ ไปนะครับ โอ้โหลุ้นโทนี่ยากกว่าทุกคนครับ แล้วก็วีเวียนอีกแล้วมั้งกูว่านะ <laughs> โอ้โห วีเวียนนี่มาไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ แล้ววีเวียนเปิดก่อนแบบนี้เนี่ยที่เหลือมันจะไปเหลือครี่อะไรครับทุกคนครับเฮ้ยแต่บีกูบาซี่อะแต่กูบาซี่ตัวนี้นะแม่งกากกว่าตัวที่ผมมีอีโวซะอีกนะครับ <laughs> คือไอตัวหญิงอ่ะผมเข็ดแล้วนะคุณจูนครับไอแบ็กอ่ะนะครับมัน เบียดปะทะใครเขาก็แบบพลังหน้าการ์ดเหมือนจะดีแต่พอเล่นเอาจริงๆอ่ะไม่สู้ตัวชายไม่ค่อยจะได้นะครับอืมผมเคยใช้ตัวท็อปมาก่อนหน้านี้ก็อย่างแบบเอ่อ ไอหล่อนโลโฟอะไรเงี้ยนะครับอืมไม่ได้เรื่องนะครับ เก็บไป บวกกับบวกกับความว่านั่นแหละเราไม่ได้อินด้วยไงนะครับอืม ถ้าเรามีความอินหน่อยก็อาจจะเพิ่ม แบบไงแบบความน่าเล่นขึ้นมาได้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่บวกกับเราไม่ชอบตัวผู้หญิงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยแบบนั่นแหละนะครับ ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งแล้วใหญ่ โอเคครับเก้าสิบสามบวกครับ นี่ครับไฮไลท์ครับแป๊บแป๊บ โทนี่ต้องมานี้แหละทุกคนไปครับ ไม่ใช่โทนี่สตาร์กนะ <laughs> ตัวหญิงเนี่ยครับมึงไม่ต้องลุ้นโทนี่เลยครับแบบนี้ครับ ไปเยอะเนี่ย โอ้ตัวอาร์เซนอลนะอ๋อตัวแมนซิตี้นะครับโอ้โหอีดอนนี่มันก็มาบ่อยนะครับไอ้โฟเวอร์นะครับ เฮ้ยมีโอดีเซ่ว่ะทุกคนครับ ไมเคิลโอดีเซ่ว่ะ ก็น่าจะได้แทนแบบเกตเบลไว้เนี่ยนะครับแบบนี้ครับ โอ้โหหล่อนเปิดก่อนตามด้วยโอลิเซ่ก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะโอลิเซ่นี่ยังแพงอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็น่าจะแพงแหละเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบตัวตึงอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูราคาของเจ้าตัวกันตอนนี้แบบอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ เฮ้ยมีไมลูอิสเคลรี่ว่ะทุกคนครับตอนนี้ยังแพงอยู่ไหมเนี่ย แต่ก็น่าจะ ดีกว่าที่ผมมีอยู่ไหม เตโอสู้เตโอได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้ครับ ช่วงพรีเมียร์ลีกผมก็ลุ้นให้น้องมันมานะแบบไม่ยอมออกเว้ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวไฮไลท์ที่แบบของดีนะครับ เนี่ยหนึ่งแสนกว่า เกือบเกือบสองแสน อันนี้ก็โอ้โหพาคีริโอทองเหมือนกันนะโจนาธานเดวิสนะครับเจอทีไรก็โดนเหมือนกันโอลิเซ่ค่าตัวเท่าไหร่ครับ โอ้โห ห้าแสน สี่แสน สี่แสนเกือบเกือบห้าแสนแบบนี้ไหมประมาณนี้ไหม ก็ถือว่าตึงอยู่นะสำหรับ Team of the Season นะครับสี่แสนห้าแสน โอเคนะครับโอ้โหก็ แหมนะครับมาดามใจได้ก็ตรงที่นะครับเก้าสิบสามบวกคูณห้านะครับจาก season week นะครับ ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาผมมาไลฟ์หรือจะมาลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ